อีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาส่งชุดเครื่องเสียงชุด 8x8 นะครับ เป็นงบโครงการรัฐนะครับ เรากำลังไปที่ บ้าน แรงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับผม ห่างจาก สำนักงานของเราประมาณ200กว่ากิโลนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนะครับผม ก็เดินทางด้วยรถ2คัน คันนี้1คัน แล้วก็คันนี้อีก1คันนี่ นะครับ นี่คันนี้1คัน7668กรุงเทพนะครับ เดินทางด้วยรถ2คันนะครับ ก็ ประมาณนี้เหลืออีก36กิโลเมตรดูหน้าจอ เหลืออีก36นาทีนะครับ อีก37กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ ใน เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดินทางต่อครับ โอเคพี่เราจะบอกทีละปุ่มครับ15 16ก็คือช่องนี้นะครับดูขึ้นไปครับ15 16ปึ๊บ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  จะมีเขาจะเขียนว่า high mid low ก็คือแหลมกลางทุ้มครับ aux นี่พอเข้าใจไหมว่า aux คืออะไรครับ volume aux ก็คือเป็น volume ที่ปล่อยเสียงมาที่ aux ก็จะมี aux นี่ครับ aux out aux 1 aux 2 aux 3 aux 4อันนี้ส่งไปหา amp อีกหนึ่งตัวเพื่อออกมามอนิเตอร์ให้นักร้องบนเวทีครับ นักร้องขอดนตรีเพิ่มหน่อยสมมติว่านักร้องอยู่ aux 1ที่ต่อเข้า amp หานักร้อง เพิ่มดนตรีให้นักร้องครับ เสียงตรงรูหนึ่งจะดังขึ้น
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่นะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย นอกแล้วหนึ่งไล่ ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยตินแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันบอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง ส สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส พุทธ
โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านหาดเชี่ยวนะครับ อยู่อีก1 กิโลเมตรจะเป็นเขื่อนกิ่วลมแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองใช่ไหมพี่ อำเภอเมืองครับ จังหวัด ลำปางนะครับผม วันนี้เอาชุด8x8มาส่งนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกัน นะครับ มิกเซอร์ตัวนี้ นะหน้าตาคล้ายๆยามาฮ่าแต่เป็นไมโครเทคนะครับผมใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องส่วนรวมนะครับเราก็พยายามหามิกเซอร์ที่ใช้งานง่ายนะครับ ใครๆมาเล่นหน้า mix ก็เล่นได้นะครับ ไมโครเทคนะครับ MT 16 USB นะครับตัวนี้ มีเอฟเฟกต์นะครับร้องคาราโอเกะเสียงดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ มี Audio Interface นะครับ อันนี้เปิดเพลงผ่านสาย USB นะครับ ผ่าน interface นะครับ ลองฟังเสียงดู
ความหักที่เคยได้จากน้องบินไป
เปิดเพลงผ่านสาย interface นะครับ ไม่ได้เปิดใส่สาย aux นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ rack 2 rack นี้นะครับ จะประกอบไปด้วย Power Amp NS 1000 นะครับ ขับ channel ละ 2 ตู้นะครับ และ NS 2004 ขับเบส channel ละ 2 ตู้นะครับ สวยไหมนะ อันนี้เหมือนกัน ขับกลาง channel ละ 2 ตู้ ขับเบส channel ละ 2 ตู้นะครับ ประมาณนี้ rack เล็กประกอบไปด้วยปลั๊กไฟติด rack นะครับ 1 ตัว ไมโครเทคเป็นไมลอยนะครับ 1 คู่นะครับผม แล้วก็
โพยูโร
โปรยูโรเทคนะครับตอง7นะครับ ไมลอยนะครับ แล้วก็เสียงพัดลมเข้ากล้องแน่เลย แล้วก็ processor จะใช้เป็น Marani DBA 260P นะครับ แล้วก็ลิ้นชักใหม่นะครับผม ประมาณนี้ นะ แล้วก็ สายสำรองนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โน้ตบุ๊กนี้ของลูกค้านะครับ โต๊ะ หนึ่งชุดนะครับผม โต๊ะหนึ่งชุด แล้วก็สายลำโพงยาว30 เมตรนะครับ มาดู สายลำโพงยาว 30 เมตร เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเดินไปเลยน้องเดี๋ยวผมเดิน ดูตู้ข้างนู้นผมถอดออกใบหนึ่งครับ เนื่องจากมีปัญหาระหว่างการขนส่งนะครับ ย้อนแสงไหม ตู้เบสจะเป็นแผ่นดินไหว 18 นิ้วนะครับ ข้างในใส่ดอก NS 1802 นะครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางจะเป็น เสียงกลางเป็นกิฟแหลมเป็น P ตอง8นะครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าข้างในตู้กลางเป็นแบบไหนนะครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับ มาลองดูงาน งานจะเป็นงานในลักษณะขอบเหล็กนะครับ ไม้อัดแท้โดนน้ำได้นะครับ โดนน้ำมันไม่บวมนะครับผม หูเหล็กนะครับ ตู้แขวน สลักลูกปืน เป็นสลักลูกปืนนะครับ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดโครงการรัฐนะครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เบอร์โทรทิ้งไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ แล้วก็ ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ท่านไหนที่สนใจ Power amp หรือว่าเครื่องเสียงนะครับ ก็ฝาก NS Music ไว้ในการพิจารณาอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูมีงบแสนสองแสนสามารถจัดได้หมดนะครับ หรือว่างบประหยัด 20,000 30,000 ก็สามารถทำให้ได้นะครับผม โอเคไปแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปคลิปในรถนะครับ ไปแล้วครับร้อนมากครับ ต้องไวๆหน่อยร้อนนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเดวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
ขันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง